สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้จะพามาดูวิธีการแขวนตู้ลำโพงโดยใช้เสาทัดเดี่ยว นะครับ ใส่ฐาน เล็กนะครับแบบนี้ อันนี้แขวน4ใบ ครับ ทดลองแขวนให้ดูก่อน ครับ โดยต่อ ขายื่นออกมาลักษณะแบบนี้ มันจะมีขมำนะครับเราต้องคอยปรับตัวนี้เอา ปรับขาหน้า มันจะต้องต่อยื่นออกอีกนะครับ อันนี้เสา3เมตร เสาสูง3เมตรอันนี้เป็นทดลองแขวนดูนะครับ เสาเดียว นี่ก็เหลือเอาตู้เบสมาวาง แล้วก็ ลองตั้งดู โดยรอบนะครับ ก็ ปรับ ประมาณนี้ เวลาตั้งก็ลองเอาระดับน้ำนะครับจับดู เดี๋ยวจับเสาให้ดู ครับตัวนี้ มันจะได้ระดับทั้งสองฝั่ง นะครับ ต่อขายื่น เพิ่งจะมีเวลาได้ทำนะครับ ต้องต่อเติมไปทีละนิด นี้ตั้งคนเดียว มันก็ตั้งเสาได้ประมาณ3เมตรนะครับสูงกว่านี้ก็ ดันขึ้นไม่ไหว ฝากไว้นะครับคลิปนี้ให้ดูคร่าวๆแล้วดูด้านหน้า ให้ดูด้านหน้านะครับ ประมาณนี้นะครับ ด้านหน้า